Wilaibrands สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาพบกับ Channel ดี Wilaibrands กันอีกครั้งหนึ่ง Wilaibrands วันนี้นะคะนำชุดสวยๆมาให้คุณแม่ได้ชมกันค่ะ รวมไปถึงนะคะ มีทั้งเครื่องประดับมากมายในร้านที่คุณแม่สามารถ ซี เอฟ กันได้เลยนะคะ วันนี้นะคะวิไลจะนำเสื้อสีชมพูมาให้ชมกันค่ะ เสื้อตัวแรกนะคะ เรียกว่ารุ่น เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะคะ เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด ตัวนี้เนี่ยเป็นเสื้อปักเลื่อมระยิบระยับจับตาระดับ Full เอช ดี ที่มีความเปล่งประกายเจิดจรัสเฉิดฉายด้วยคอปาดนะคะ แล้วตัวแขนเนี่ยเป็นแขนบอลลูนแบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้เป็นยางด้วยสามารถทั้งใช้ข้างบนดึงลงข้างล่าง ถ้าใช้ข้างบนก็จะเป็นแขนกระดิ่ง ถ้าดึงลงข้างล่างก็จะเป็นแขนบอลลูน รู้ไหมคะคุณแม่ ซื้อเสื้อแบบ ทู in วัน มันต้อง Wilaibrands ค่ะ ตัวนี้ชื่อรุ่นว่า เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เป็นสีชมพู rose gold สวยๆแบบนี้เลย ให้ดูใกล้ๆ นับ หนึ่ง สอง สาม สวยไหมคะคุณแม่คะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณแม่ชอบใช่ยังไง เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด นะคะ เป็นที่นิยมของตลาดและผู้คนมากมายที่ต้องใส่ เอ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สีถัดไปค่ะ รหัสถัดไป เอ ศูนย์ ศูนย์ หก ค่ะ เอ ศูนย์ ศูนย์ หก นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวของเสื้อทรงโบนะคะ เสื้อทรงโบ ตัวนี้จะเป็นคอวีเล็กด้วยนะคะ คอวีเล็กแบบนี้ พอใส่กับสร้อยแล้วสวยงามมากๆ แบบที่วิไลจะสวมใส่อยู่แบบนี้นะคะ ตัวแขนไม่ยาวมาก สามารถโชว์กำไลเพชรสร้อยคอทองคำและสร้อยข้อมือทองได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านหน้าด้านหลังนะคะ จัดเต็มด้วยลูกไม้ปักเลื่อมระยับเป็นลูกไม้ฝรั่งเศสอย่างดี ใส่สวยดูแพง ต้อง Wilaibrands นะคะ แล้วก็ตัวนี้ใส่แล้วหุ่นดีมากๆ เพราะว่าเป็นทรงเข้ารูปด้วยนะคะ ตัวถัดมาค่ะ ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ขายดี Limited Edition ของที่ร้านอีกรุ่นหนึ่งเลยจ้าแม่จ๋า แม่จ๋าแม่ดูรุ่นนี้นะจ๊ะ ชื่อรุ่นว่า เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ขีดสอง จ้า เอ ศูนย์ ศูนย์ สอง ขีดสอง ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าลูกไม้ฝรั่งเศสอย่างดี ทรงเป็นแขนระบายแบบนี้นะคะ ตัวนี้เป็นคอเจ้าหญิงด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าเกิดลูกค้าสนใจชอบใช่ยังไง ทักแชท add ไลน์ ไลน์ แอด Wilaibrands หรือโทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม เจ็ด หก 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 ห้า เก้า แล้วคุณก็จะได้ชุดสวยๆ ดูอลังอย่างนี้อย่างนี้ไปใส่กับผ้าถุงสวยๆของคุณ หรือว่าคุณจะซื้อทั้งชุด มีกระโปรงแบบนี้ให้ด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ คุณแม่อย่าได้พลาดเลยนะคะ ชุดลูกไม้ Wilaibrands แบรนด์ดีที่คุณควรเป็นเจ้าของค่ะ บ๊ายบาย